และกิจกรรมตั้งแต่เช้านะครับท่านผู้ชมฮะซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาทายาทจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ท่านเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และร่วมแสดงความยินดีเนื่องในวันสถาปนาททบห้าครบรอบปีที่ หกสิบแปด นะครับโดยพลเอกสมชายธนรัตน์ท่านเป็นทายาทของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ผู้ก่อตั้งสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกครับท่านเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับทางททบนะครับเนื่องในโอกาสวันสถาปนาครบรอบปีที่ หกสิบแปด มีคณะผู้บริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกให้การต้อนรับนะครับโดยท่านได้เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ซึ่งในปีนี้ได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดชนะสงครามมาร่วมประกอบพิธีโดยมีพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกคณะผู้บังคับบัญชาชั้นสูงของกองทัพบกผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ททบครับเข้าร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลณห้องเบญจพัชระชั้นสองอาคารเบญจรังสฤษดิ์ที่ททบห้าของเรานะครับ สำหรับททบห้าครับท่านผู้ชมสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ดูประวัติกันหน่อยนะฮะภาพประวัติศาสตร์เหล่านี้นะฮะออกอากาศเป็นปฐมฤกษ์ครับเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคมคือต้องย้อนกลับไปนู่นเลยฮะ ปีพศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง วัตถุประสงค์ตอนนั้นเลยนะฮะที่ออกอากาศเนี่ยเพื่อเป็นสื่อกลางให้ข้อมูลข่าวสารกับประชาชนจะได้สร้างความเข้าใจอันดีระหว่างภาครัฐกองทัพและประชาชนและตลอด หกสิบแปด ปีที่ผ่านมาครับ ช่องห้าของเรานะฮะก็มุ่งมั่นในการเป็นทีวีบริการสาธารณะเพื่อความมั่นคงแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทยนำเสนอข้อมูลข่าวสารถูกต้องเป็นกลางเชื่อถือได้และยังมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างจิตสำนึกรักชาติความสามัคคีความเข้าใจอันถูกต้องเกี่ยวกับความมั่นคงในทุกมิติและเพื่อประโยชน์ของประชาชนมาโดยตลอดครับและในปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ยังคงมุ่งมั่นในการดำเนินงานที่จะเป็นสถานีโทรทัศน์เพื่อความมั่นคงผลิตนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องเป็นกลางเชื่อถือได้และก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของภูมิทัศน์สื่อสมัยใหม่ด้วยนะครับพร้อมยกระดับการสื่อสารให้เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มทุกช่วงวัยบนทุกแพลตฟอร์มอย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับ